สวัสดีครับ ผม ส.กินเกลี้ยงครับผม สำเนียงขอนแก่นนะครับผม มื้อนี้มาเฮ็ดสูตรปลาไหลครับ เฮ็ดสูตรเหยื่อปลาไหลกันครับ มีอยู่สามอย่างครับผม หนึ่งครับ ปลาต้มครับ ใช้ประจำครับ สูตรนี้ครับ ปลาต้ม สอง หอยครับ หอยเชอรี่ ปูน้ำนะครับ สาม แล้วก็หัวเชื้อหมักครับผม หัวเชื้อหมัก อันนี้สูตรเฉพาะของ ส.กินเกลี้ยงเลยครับผม ว่าจะไปใส่เบิ่งมื้อนี้ครับ ค่ำเลย 5 โมงกว่าละครับ เอาส่ำนี้กันนะครับ ไปเบิ่งตอนใส่ครับผม ครับผม ครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับผม แปดหลังครับ มืดแน่น้อยครับผม ใส่น้ำปลาเป้งนี่ครับ คือเสาเบิ่งกันครับผม ว่าสิหมานบ่หมานนะครับ แปดหลัง กับเหยื่อสูตรเด็ดแล้วเฮาครับผม ครับ สวัสดีครับ นะครับ เช้าแล้ว เราเข้ามายามบั้งกันครับ ว่านใส่ไว้เท่านี้นะครับ แปดหลังครับผม ครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ครับ เขาใส่ไว้นี่แปดหลังครับ ใส่บั้งครับ เหยื่อสูตรนะครับ ส.กินเกลี้ยงครับผม นี่ครับ หม่องใส่ครับ อ่ะ เอาเบิ่งกันครับ หลังแรกครับ บ่มีหยังครับ ใส่ไว้คือเก่าครับ เพิ่มเหยื่อไปนำจักหน่อยครับ ครับ มายามปลาไหลกันครับ ว่าสิหมานบ่ครับ